สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนครับผม ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วครับ ก็ ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับผม วันนี้ฝนตก ช่วงบ่ายๆพอดีครับผม ก็เลยทำคลิปหน่อย อยู่ในบ้านเลยครับผม ฝนกำลังตกครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม กับ ญาติพี่น้องที่อยู่ ชายแดน ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทหาร ทุกท่านด้วยครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่อยู่ ชายแดนไทย ทุกท่านเลยครับผม สถานการณ์ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ก็วันนี้มีโอกาสก็ ทำคลิปหน่อยครับผมไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วครับ บรรยากาศวันนี้ก็เย็นชุ่มฉ่ำ ฝนไม่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับผม น้ำทุ่งนาก็เริ่มแห้ง พอดีเลย น้ำกำลังแห้งพอดีเลยวะ ต้นไม้ก็ไม่ได้รดน้ำต้นไม้มา อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม รอน้ำฝน ทำท่าจะตกจะตกก็ไม่ตก แต่ทางภาคเหนือของเราก็รู้สึกว่าน้ำจะเริ่มท่วมแล้วครับผม เป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคเหนือด้วยครับ สำหรับ ท่านใดที่ประสบภัยน้ำท่วมครับผม ช่วงนี้ก็บ้านเราก็มีเหตุการณ์ หลายๆอย่าง ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอ้น่าจะหนัก ลงหนักขึ้นเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบา ก็ดีครับ ตกไม่แรงมากครับผม ตกไม่ ดูแล้วไม่น่าจะนานเท่าไหร่ครับแต่ก็ดีทำให้บรรยากาศหรือต้นไม้สดชื่น ข้าวก็ นาข้าวก็กำลังจะ แห้งพอดีเลยครับ ได้ฝนมาช่วยนิดหน่อยเบาลงแล้วครับผม ไม่ถึง5 นาทีเลย ดินยังไม่ชื้นเท่าไหร่เลย ปีนี้อีสานตอนล่าง น้ำน้อยมากครับผม น่าจะหยุดแล้วครับผม แต่อากาศยังมืดๆอยู่ ไม่แน่อาจจะตกอีกรอบหนึ่งครับผม ยังมีลงเม็ดนิดๆปรอยๆครับผม มีดอก ต้นเพกาหรือหมากลิ้นฟ้า กำลังออกดอกเลยครับผม ดอกเขาจะเป็นช่อขึ้นไป ก้านเขาจะยาวมาก ก็ออกปีที่2แล้วครับ ปีนี้เป็นปีที่2แล้วครับที่ออกดอก ก็ยังมีอากาศสลัวสลัวอยู่ครับผมยังมีเมฆ อยู่ อาจจะตกอีกรอบก็ได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน ก็ฝากเป็นกำลังใจ ทหารไทยที่อยู่ชายแดนอีกรอบหนึ่งครับผม ขอให้รอดปลอดภัยทุกท่านครับผมสำหรับ เพื่อนๆหรือญาติที่อยู่ชายแดนครับผม ก็ผมก็มีญาติอยู่ครับอยู่ติดชายแดน กัมพูชาเลยครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม รู้สึกว่าจะมีตกอีกรอบแล้วครับผม เสียงลงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วก็มีแสงสว่าง ช่วงนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าครับผม ยังมีพระอาทิตย์ส่องจ้าอยู่ แต่ก็ฝนก็ลงเม็ดมาอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ